ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลสี่ห้าหก ฮัลโหลเจ็ดแปดเก้าฮัลโหลแปดเก้าสิบสวัสดีค่ะ ไม่ได้มาหลายวันเลยนะคะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ไพ่ตอบคำถาม byshi มีอะไรขอให้ไพ่ตอบมีอะไรขอให้ไพ่ตอบคำถามสวัสดีห้าท่านนะคะ รอสักครู่ใจเย็นๆคุณประกรณ์พลโลกสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่สำรับใหม่กันนะคะชื่อสำรับใหม่ล่าสุดเลย ล่าสุดสวัสดีพี่ชีสวัสดีค่ะ ทำไมไม่ขึ้นว่าแป๊บนึงนะคะสวัสดีคุณประกรณ์คุณพลอยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้มาหลายวันเลยเป็นอาทิตย์เลยค่ะเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะคะล่าสุดนะคะแม่มาเราคิดถึงจะมาแล้วจ้าอู้อันนี้คือคุณ กร กรกิตติกุลนี่คือถามหาทุกวันว่าไหร่แม่จะไลฟ์แม่ไม่ได้ไลฟ์สักทีนะคะวันนี้ได้มาสมใจ สมใจแล้วนะคะมาสมใจมาสมใจแล้วนะคะวันนี้ไลฟ์หน้าเฟซนะคะ อ่า วันนี้ไลฟ์หน้าเฟซ หลัก หน้าเฟซหลักนะคะสวัสดีทุกเพื่อนทุกท่านนะคะ สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มีไพ่ชุดใหม่มาไพ่ชุดใหม่มานะคะเป็นไพ่เกี่ยวกับ ไพ่ของคนไทย Thailand นะคะชื่อชุดโชคดีมีสุขเพิ่งได้รับวันนี้เองนะคะอ่าโชคดีมีสุขมาเดี๋ยวจะมาดูโชคดีมีสุขให้นะคะ จะบอกแพ็กเกจรสมากนะเป็นอย่างนี้เลยเป็นกล่องอย่างนี้เลยค่ะเป็นกล่องอย่างนี้เลยค่ะ เออจริงๆแล้วก็เป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็มีกล่องให้อีกกล่องหนึ่ง แล้วเป็นกล่องไพ่แต่ว่าตัวสำรับไพ่อาจจะบางไปนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางผู้จัดทำจะส่งมาให้ใหม่นะคะ ขอบุญบารมีพ่อปู่ฤาษีนารอดพ่อปู่ฤาษีนารายณ์พระพิราพพระพิเภก พ่อปู่อนันตนาคราช พ่อธรรมรงค์ เปิดดวงให้ลูกดวงออกไปเล่นข้างนอกนี่ห้องพักสวัสดีสามสิบเจ็ดท่านค่ะอ่าเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสุดปังหรือว่า จี อา จี จี เปิดการมองเห็นให้หน่อยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะสามสิบหกท่านนะคะไพ่อาจจะบางนิดนึงนะคะ อ่าคำถามชื่อเล่นได้เลยนะคะโอเคไพ่จะเป็นรูปลักษณะแบบว่าไทยๆนะคะมาจะเหมือนการ์ตูนนิดนึงนะคะแต่จริงๆค่อนข้างจะแม่นมากกดไลค์กดแชร์เปิดสาธารณะคือผู้แชร์สุดปังขอบพระคุณค่ะ ปักหมุดเลยนะคะ กลุ่มที่ใช้ชื่อกลุ่มดูดวงนะคะ เชิญหมอดูลูกดวงตามหากันตามสบายเลยค่ะ ห้ามแอบไปขายทุเรียนขายขายหอมขายกระเทียมกันในนั้นนะคะ ไว้เฉพาะไว้ดูดวงเนาะ โอเค สวัสดีค่ะ มองมาที่ไพ่อันนี้สำรับใหม่เนาะ มาทดสอบความแม่นยำกันนะคะ มาทดสอบความแม่นยำใบที่สามเป็นคำตอบค่ะ ชื่อเล่นได้เลยนะคะทำไมคนดูน้อยจังเลย ไม่ได้ไลฟ์ตั้งนานก็คนก็ยังดูน้อยอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มา มานะคะ พลอยการเงินและชีวิตคู่ตอนนี้เอาทีละเรื่องนะ การเงินและชีวิตคู่นะคะ โอ้โห อบายมุขทั้งนั้นเลยอ่ะ การเงินไม่ค่อยดีชีวิตคู่ก็สมเลเทเมามากเลยค่ะ สมเลเทเมามากเลยค่ะ นะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เป็นเกี่ยวกับเหลี่ยม เหลี่ยมจัดมาก เหลี่ยมจัดมากนะคะ ต่อ การงานการเงินเป้ การงานการเงินเป้ใบที่สามเป็นคำตอบนะคะ การงานการเงินของคุณเป้ ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ต้องใช้สติการงานการเงินใช้สมาธิค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ เอาลืมไปว่าอะไรใน Facebook ดูว่าอะไรใน TikTok เพราะใน TikTok บางรูปโชว์ไม่ได้ไง ไปละเมิดสิทธิ์เขาไง ไปละเมิดสิทธิ์แล้วเดี๋ยวโดนบล็อกไลฟ์เขาไม่ค่อยชอบไลฟ์เท่าไหร่ อยู่กับตัวเองนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ อันนี้นะ ต่อ คุณต้นการเงินค่ะ คุณต้นการเงินค่ะใบที่สามเป็นคำตอบคุณต้นการเงินนะคะ คุณต้นระวังนะคะ การเงินนะคะ มีปัญหานะคะ ระวังนะคะ และให้ระวังเรื่องการเงินจะเสียทรัพย์นะคะ ระวังเนาะอืม แก้เคล็ดง่ายๆนะคะ ทำบุญทานศีลภาวนาขอให้มันเบาบางลงได้นะ ปูก่อนปีใหม่นี้จะมีข่าวดีบ้างไหมคะแม่ใบที่สามเป็นคำตอบค่ะ เสียงเปลี่ยน ประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะได้ประสบความสำเร็จดั่งใจหมายนะคะ ประสบความสำเร็จที่นี่เรื่องการงานนะคะ มองเห็นนะการงานประสบความสำเร็จเห็นไหมคะการงาน ไพ่ไพ่ไพ่ชุดเนี้ยเพิ่งมายังไม่เคยมีหรอกครับเพิ่งผลิตปี สิงสิงหาสองห้าหกสี่เธอฉันได้มาแล้วเนาะอืม คุณเติ้ลตอบไปหรือยัง อ่านไม่ทันพิมพ์ซ้ำได้เลยค่ะ อ่านไม่ทันพิมพ์ซ้ำได้เลย อุ้งสุดปังการเงินช่วงนี้ดีไหมคะหนึ่งสองสามเดือนนี้การเงินดีไหมคะอุ้ยประสบความสำเร็จนะคะอุ้ยขออนุญาตนะคะตะกี้เสียงท้องร้อง อ่ะ import export ธุรกิจดีมากๆเลยนะคะ ไปได้สวย สวัสดีทุกเพื่อนๆค่ะทำถูกกติกาที่ปักหมุดที่เพื่อนปุกปักไว้ให้เลยนะ เพลงแฟนเก่าจะกลับมาไหมคะนึกถึงหน้าเขาค่ะ อ่ายังไม่กลับมานะคะกำลังสะสางเรื่องบางอย่างอยู่นะคะ ให้เรียบร้อยก่อนนะปกรณ์สุขภาพ คุณปกรณ์สุขภาพใบที่สามนะคะใบที่สามสุขภาพของคุณปกรณ์นะคะ อยู่ในอยู่ในการสุขภาพตอนนี้ต้องศึกษาอะไรใหม่ๆอ่ะกำลังเรียนรู้กับสุขภาพที่ มันเป็นแผนใหม่อ่ะไม่ทราบว่าอะไรอ๋อจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโควิดก็ได้นะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อืมอิงจะมีโอกาสมีแฟนประเทศอเมริกาไหมนึกถึงหน้าเขาเอานึกถึงประเทศอเมริกาเลยนะคะ แล้ว ยังค่ะยังไม่มีนะคะมองเห็นว่ายังค่ะอเมริกามองไม่เห็นด้วยนะคะณตอนนี้นะคะมองเห็นว่า คนปัจจุบันก็ระวังโดนจกไปนะคะโดนจกนะคะอืม เพลงแฟนเก่าจะกลับมาไหมคะเอ๊ะถามไปแล้วยังไม่ถามซ้ำเนอะเออจะกลับมาไหมอ่ะยังไม่กลับมานะคะยังเจ็บปวดรวดร้าวอยู่นะคะยังต้อง by myself อยู่นะคะพึ่งตัวเองอยู่นะ อย่าถามซ้ำโอเคอ่ะมา ตั้งใจก่อนเพราะว่ามีคำถามบางคนคือคือภาษาไทยแปลไทยอย่าพิมพ์ซ้ำก็พิมพ์ซ้ำเด้อ การเงินเจียค่ะการเงินคุณเจียมาที่สามเป็นคำตอบการเงินของคุณเจียนะคะอยู่ในสภาวะบั้นปลายแต่มีเงินเก็บที่สบายสบายชิวๆใช้ได้แบบสบายสบายเนาะ การเงินเจียตอบแล้วนะคะกติกาอยู่ข้างล่างนะคะกติกาอยู่ข้างล่างนะคะกติกาอยู่ข้างล่างนะคะ การเงินตอบแล้วนะคะ อ่าพิมพ์ซ้ำได้นะคะคัดลอกวางได้แต่ต้องตั้งใจฟังด้วยนะคะความรักอุ่มค่ะความรักอุ่มมาที่สามความรักของคุณอุ่มนะคะอะไรก็อะไรก็ทำไม่ได้เหมือนกับจะมีอุปสรรคจะเหมือนจะมีปัญหาต่างๆแต่ถึงเวลาจวนตัวจริงๆนะทำอะไรไม่ได้เลย นะเกรดการเงินเกรดการเงินมาที่สามนะคะไพ่ใหม่มาเกรดการเงินนะคะไพ่ใบนี้โอ้โห การเงินตกต่ำมากแย่มากเลยค่ะหาทางออกไม่ได้เลยดูไพ่ไพ่เห็นไหม ค่อนข้างน่ากลัวเนาะ อืมเหมือนกับ โอ้ อะ อะเป็นกำลังใจให้ค่ะ เพื่อนที่เสียชีวิตไปวิญญาณยังอยู่หรือเปล่านะสำหรับนี้สามารถตอบได้ทุกอย่างเลยอยู่หรือเปล่านะคะ ยังวนเวียนอยู่กับรอบตัวเรานะคะตอนใช้ชีวิตสนุกสนุกเฮฮาปาร์ตี้กันสุดเหวี่ยงเลยนะคะถามว่ายังอยู่ไหมยังอยู่ในกลุ่มเพื่อนเรานี่แหละนะ เป้ไม่คุยกันอุ้ยอุ้ยไพ่กระโดดตอนนี้แฟนรู้สึกยังไงบ้างคะมาที่สามไปคำตอบค่ะแฟนรู้สึกยังไงนะคะขัดแย้งกันค่ะ เออไม่คุยกันก็ทะเลาะกันขัดแย้งกันยังไม่อยากกลับมานะคะ ไพ่หล่นแบบนึง อ่าคือไพ่ใหม่มากเพิ่งได้มา งานใหม่ที่กำลังจะเริ่มหนูจะทำได้ไหมคะมาร์ท อ่าท่องไว้สิคะว่าทำได้ทำได้ค่ะทำได้ไหมอ่าเปิดตัวนะคะประสบความสำเร็จทำได้นะคะอย่านึกว่าตัวเองทำไม่ได้ตั้งใจและทำได้ นะคะ ขวัญสี่สิบเจ็ดโชคลาภการเงินค่ะใบที่สามค่ะโชคลาภการเงินคุณขวัญนะคะอุ้ยโชว์ได้ไหมพันนี้ได้อ่ะ มองเห็นอะไรที่มันรกๆอยู่การเงินที่มันยังคลาคาซังอยู่อะค่ะยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่เลยนะคะโชคลาภไม่มีเนาะงานใหม่ที่เราจะเริ่มหนูทำได้ไหมตอบแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะขวัญสี่เจ็ดโชคลาภการเงินตอบแล้วไหม ตอบแล้วไหมคะโชคลาภการเงินนะคะได้ใบนี้เนาะ มีการวิ่งแข่งขันต่อสู้โชคลาภการเงินนะคะ โชคลาภมีการโชคลาภไม่ค่อยมีการงานก็แข่งขันต่อสู้กันนะคะไปเรื่อยๆนะคะแข่งขันต่อสู้กันนะใช้ความไวพีสิบเก้าเพื่อนผู้หญิงชื่อเล่นผักบุ้งคิดยังไงกับผมครับนึกถึงหน้าเขาค่ะผักบุ้งคิดยังไงกับเรานะคะเขาเขาใส่ใจแต่ตัวเองเท่านั้นแหละค่ะเขาไม่ได้คิดอะไรถึงเราเลยค่ะเพราะเขาเป็นคนที่ ไม่ เอาตัวเองเป็นหลักนะคะไม่ค่อยคือไม่ได้คิดอะไรกับเราเลยนะคะพับส่องกระจกเห็นแต่ตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะกติกาอยู่ข้างล่างกติกาอยู่ข้างล่างการใหม่ที่กำลังตอบแล้วจ้าสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะไพ่สำรับใหม่นะคะคือสำรับโชคดีมีสุขเนาะเปิดประเดิมให้ทุกท่านเลยวันนี้เลยค่ะคุณได้วันนี้เลยค่ะคุณได้วันนี้นะคะเปิดตรงนี้เป็นไพ่ออราเคิลของคนไทยนะสวัสดีเพื่อนทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะตอบแล้วคุณมัดตอบแล้วนะคะอ่ากติกาอยู่ข้างล่างนะคะลูกๆไปเลยข้างนอกลูกไปข้างนอกลูกลูกๆเอาเอาขนมแม่มากัดเล่นทำไมลูกไปเล่นข้างนอก โอเค ตอบแล้วจ้า ตั้งใจนะห้าสิบห้าท่านนะคะ อ่าสวัสดีค่ะอ่าทำให้ถูกกติกาก่อนนะคะกติกาอยู่ข้างล่างค่ะ ชื่อเล่นคำถามคำถามชื่อเล่นแชร์แล้วเปิดสาธารณะคือผู้แชร์เตรียมคำทำนายเพชรการเรียนปีนี้เป็นยังไงคะ ระวังมีปัญหานะคะ ปัญหาเรื่องการเรียนนะคะค่อนข้างจะรุนแรงสิ่งที่คาดหวังจะคาดหวังไว้เป็นตามอย่างนั้นไหมคุณหวานนะคะ เออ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 ทำดีต่อไปนะเป็นตามเป็นดังหวังแต่ก็มีคนคอยชี้คอยนินทาตลอดเวลาอย่าไปใส่ใจค่ะทำดีแล้วอย่าใส่ใจค่ะหนูดีฝ่ายเห็นว่าเก็บเด็กทารกได้จะเป็นยังไงคะ โศกเศร้าเสียใจกับการจากไปของใครบางคนเด็กทารกคนนั้นที่เสียไปหรือเปล่าใช่ไหมคะ เออเพราะฉะนั้นเสียใจกับเขาเสียใจได้แต่ต้อง move on นะเด็กทารกนะคะ เออต่อเลย หนูดีฝันเห็นว่าเก็บเด็กทารกได้ค่ะเป็นยังไงถ้ากี้ไพ่โศกเศร้านะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอืมแต่มีคนจากไปนะคะ อืมหันหลังจากไปนะเอาแค่นี้พอ หันหลังจากไปเสียคนรักเสียเสียอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้มีคนที่เล็งไว้จะได้รักกันไหมใบที่สามนะคะ อ่าจะได้นะคะเพราะใบใบนี้เป็นไพ่ไพ่ประเพณีของไทยนะคะรดน้ำดำหัวนะคะและบุญบั้งไฟก็ถือว่าเป็นประเพณีประเพณีนะคะช่วงวันสำคัญนั่นแหละเธอ อ่ะต่อเลย เอ่อใครขึ้นผู้แชร์เต็มคำถามค่ะ อ่า พูดคำนี้มากไม่ได้ เดี๋ยวบนปิดกันนะคะ โอเค อยากดูให้จังเลยอ่ะแต่เวลาว่าเวลาเพื่อนเพื่อนขึ้นผู้แชร์คือเขาขึ้นเขาเขาแชร์และเปิดสาธารณะดีมดวงชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้างวันที่สามนะคะเป็นอย่างไรตักบาตรทำบุญนะคะถึงจะอยู่รอดนะคะช่วงนี้นะคะเออมีความสุขถึงจะไปไปต่อได้ เออนะอืมเธอนัดใบที่แปดคนชื่อจอนใช่คู่เราไหมไม่มีใบที่แปดค่ะแม่หมอหยิบให้ค่ะใช่คู่กันที่ไพ่เนื้อคู่แต่งงานกันแหวนมั่นนะคะและไพ่นี้ ใบสีสู่ขวัญนะคะใช่ค่ะดีใจด้วยเนาะ เออ ตั้งใจนะคะการงานคุณตูนมาที่สามใบคำตอบค่ะการงานของคุณตูนนะคะประสบความสำเร็จได้เดินทางไกลได้เที่ยวอย่างหวังนะคะไม่ตั้งไม่รู้ตั้งทำเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวหรือเปล่าประสบความสำเร็จปูพ่อที่เสียไปได้รับบุญที่เราทำให้ไหมนึกถึงคุณพ่อเลยค่ะใบที่สามคำตอบค่ะ ได้รับนะคะได้รับนะคะว้าวนะคะเห็นไหมได้รับเงินเต็มไปหมดเลย อีกธุรกิจเบเกอรี่กำลังเริ่มจะไปรอดไหมนึกถึงธุรกิจเลยค่ะโอ้โหนั่งนับเงินเลยแต่ระวังนะคะระวังนะระวังโจรขโมยนะคะไปรอดแต่ระวังคนขโมยสูตรนะคะระวังโดนโดน โดนระวังระวังมีคนแอบมองอยู่เนาะหนูจะได้เปิดกิจการไหมคะเจใบที่สามค่ะได้เปิดไหมคะ ยังนะคะตอนนี้ถือศีลภาวนาให้เยอะนะคะอะไรที่เป็นอบายมุขออกห่างเลยนะนกการงานใบที่สามค่ะคุณนกการงานนะคะใบนี้คืออะไร ปลูกอะไรได้อย่างนั้นเลยค่ะอันนี้ กำลังกำลังปลูกพืชหวังผลอยู่นะคะจะได้ผลตามนั้นนะคะอืม เป๊ะมากแม่ใครถามอะไรไพ่ออกมาตรงมากขอบพระคุณค่ะ คุณคุณเนี้ยพระณพงษ์ไม่ขึ้นเพชรสิบห้าเพื่อนที่เคยสนิทกับเราตอนนั้นตอนนี้คิดยังไงกับเรานะคะโอ้โหเขามาขอความช่วยเหลือเราไหม เขามาขอความช่วยเหลือเรามาคิดยังไงกับเราหรือว่าคิดเราเป็นเหมือนอย่างนี้เป็นขอ เป็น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 คนขอถ้าพูดตามไพ่เนาะอย่าโกรธกันเนาะขอทานค่ะ อืม มา ต่อไปต่อไป Oracle Oracle อีกสำรับประจำของพี่ชินะอันนี้ลอง Oracle สำรับใหม่นะคะมีเก้าสิบใบชุดโชคดีมีสุขนะคะ โชคดีมีสุขไปแล้วต่อไปไป Oracle ประจำตัวของพี่ชิพี่ชิตั้งตั้งจิตแต่ละสำรับนะว่าจะเปิดกี่ใบนะ อ่ะมามีอะไรขอไพ่ตอบมีอะไรขอไพ่ตอบคำถามเนี่ยเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้ใหม่นะเพราะเนี่ยเป็นมันบางใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะไปเคลือบอีกครั้งนึงก็ส่งมาให้ใหม่ เฉพาะไพ่เนาะ คำถามชื่อเล่นค่ะขึ้นผู้แชร์เตรียมตัวค่ะใบที่สามเป็นคำตอบค่ะ พี่ชีหนูขอถามไพ่หน่อยค่ะถ้าหนูไปสักลายมือจะดีไหมคะ ทำยังไงได้อย่างนั้นเลยถ้าคุณคิดว่าทำดีทำไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวอะไรดีแน่นอนแต่ว่าทำไม่ดีก็คือ ดิ่งลงเหวนะคะจะสักกับหมออะไรก็ศึกษาดูให้ดีก่อนว่าเขาเป็นของจริงหรือเปล่า อ้าวอ่าฟีลความรักคนที่คุยอยู่เขาจะรักเราจริงไหมนะคะโอ้โหความรักค่อนข้างจะวิกฤตมากเลยอะค่ะแต่ฝ่าฟันไปได้นะคะรักจริงไหมค่อนข้างจะลำบากเนาะ เออค่อนข้างจะมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะแต่ฝ่าฟันไปได้นะแม่หนูได้ทำธุรกิจไหมเจไปที่สามนะคะได้ทำนะคะมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะเออทำทำได้แต่ชื่อเสียงไม่ได้เงินอ่ะอันปันย่างยี่สิบห้าความรักจบกันไปแล้วแต่เขาดู story เราตลอดว่าคิดอะไรเขามาส่องเฉยๆแล้วเธอเอ้ยมาส่องดูว่าเราเจ็บหรือเปล่า เออเอาต่อ ต่อ การงานการเงินในปีนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ การเงินการงานในการเงินในปีนี้จอมมี่ค่ะจอมมี่นะคะ family ครอบครัวทำงานแบบกงสีประสบความสำเร็จนะคะ มีคนเกื้อหนุน การงานคุณอุ้มค่ะวันที่สามค่ะ การงานบาดเจ็บนะคะ ระวังนะคะ บาดเจ็บถึงขั้นเลือดไหลเลยค่ะ บาดเจ็บ การงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักต้องพูดอย่างนี้เนาะ อ่ะสวัสดีทุกท่านค่ะแป๊บนึงเห็นแต่หน้าผากนะคะ ให้เห็นครูบาอาจารย์ด้วย สวัสดีใครคุณจีจีกับสุดปังขอให้ร่ำขอให้รวยในแฟน ชาวแคนาดาที่เพิ่งทะเลาะกันไปเขาคิดยังไงตอนนี้โทรไปเขาไม่รับสายเรานึกถึงหน้าเขาค่ะ อุ้ยเขาเขาไม่โทรหรอกค่ะเขาเขากำลังกดหา ระวังนะคะ เผลอเรอเกินไปมั่นใจเกินไปโดนคนอื่นฉกไปบะหูเด้อนะ อ่ะทายให้ก็ได้ไม่ผิดผิดกฎเนี่ย ผมจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ชอบไหมครับฟิตเนี่ยไม่ขึ้นผู้แชร์เนี่ย ผิดกฎเนี่ย มองเห็นแต่ตัวเองยึดมั่นถือมั่น ไม่ฟังใคร เสื้อผ้าก็ไม่ใส่ เพราะว่าฉันมั่นใจในตัวของฉันมากที่สุดเสื้อผ้าฉันยังไม่ใส่เลย เพราะฉะนั้นลดทิฐิลงมานิดนึง ปังปอนการงาน การงานมาที่สามทดลองงานใหม่ๆอยู่นะคะ ได้แค่ทดลองค่ะ ดีมดวงความรักวันที่สามค่ะ ดวงความรักนะคะไต่สเต็ปขึ้นสะพานไปมีคนทอดสะพานให้ก็ดีแล้วนะคะ มาตูมชีวิตข้างหน้าจะเป็นยังไงอับข้างหน้าไกลๆไปเลยนะคะ โอ้โห โอ้โห งานบันเทิงงานกลางคืนเท่านั้นนะคะ ใช้เสน่ห์และเรือนร่างยั่วยวนเท่านั้นค่ะ ได้แค่นั้นจริงๆเนาะ เออ ได้แค่นั้นจริงๆ จริงๆเสน่หาตัณหาและราคะ ดีมดวงความรักต่อไปหรือยังคะ ดวงความรักจะเจอคนเด็กกว่า หรือคนในเครื่องแบบแบบกระทันหัน อืม ต่อ สวัสดีค่ะ ผมจะประสบความสำเร็จตอบแล้วค่ะระวังตั้งใจฟังด้วยนะคะ เพราะว่าแม่หมอ โอ้ ทั้งสับไพ่ทั้งอ่านคำถามทั้งแปลไพ่นะ ความรักกับคนนี้นกนึกถึงหน้าคนนี้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ทับซ้อนกัน ไม่ได้มีรักเดียวแต่มีหลายคนค่อนข้างจะความสัมพันธ์ค่อนข้างจะซับซ้อนเหลือเกิน การเงินวีมใบที่สามค่ะ การเงินคุณวีมนะคะ ความหลังเก่าๆ ไพ่ใบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวรก็ได้ เป็นไพ่เวรกรรมก็ได้ เป็นไพ่ที่ไม่ดีไม่ดีค่ะ ปังปอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองมาหยิบแทบเปลี่ยนสำรับแทบไม่ทัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองไหมนะคะ โอ้โห ความพยายามเป็นผลไม่รู้ขออะไรอยู่นะคะ อิสระและบริวาร อ่า ขออะไรไม่ทราบนะคะ แต่ว่า เป็นบริวารอะขออะที่ขอไปอะ คุณวีมตอบแล้วค่ะ วีมจะตอบแล้วตอบอีกเหรอ วีมการเงิน ระวังโดนโกงค่ะ อืม ทอฟฟี่การงาน ทอฟฟี่การงานใบที่สาม การงานปิดตานะคะ ยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เนอะหวาดระแวงนะคะ โดนแย่งงาน เกมสุขภาพที่ป่วยอยู่ เป็นอย่างไรบ้างครับ สุขภาพที่ป่วยอยู่นะคะ ก็ยังป่วยอยู่ ยังยังมองว่ายังมีปัญหาอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะ เผลอต้องใช้เงินก้อนสุดท้ายแล้วด้วย เจมความรักใบที่สาม เจมความรักใบที่สามนะคะ โดนแทงข้างหลัง ระวังนะคะ ไม่ได้มีเราคนเดียวแน่นอน ระวังทำแฟนทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ ความรักวีมค่ะ ความรักคุณวีมใบที่สามค่ะ โดนพันธนาการนะคะ ไปไหนไม่ได้นะคะ ยังความรักมันยังไม่ดีเลยอ่ะ เออ เหนื่อย เหนื่อยใจแทน อ่าเนี่ยคำถามซ้ำๆเท่านั้นเลย สวัสดีนะคะ ดูส่วนตัวทักข้อความค่ะ วันนี้มา เพราะว่าเดี๋ยวมีคิวตอนทุ่มกว่าๆนี่ทุ่มกว่าๆยังอ่ะ อุ้ยตายทุ่มสิบสามละ ทุ่มสิบสามจะไปแล้วนะคะ คอร์สงานราชการมีโอกาสได้เร็วๆนี้ไหมไปที่สามเป็นคำตอบค่ะเร็วๆนี้นะคะ ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นงานที่เพื่อนพาไป หรือมีเพื่อนที่ลักษณะเหมือนกันหรือคนสนับสนุนนะคะ ที่เพื่อนทำอยู่แล้วจะได้ อ้อการเงินไปที่สามค่ะ คุณอ้อการเงินไปที่สามค่ะ คุณอ้อการเงินค่ะรับการเงินแทบจะไม่ราบรื่นพูดผิด การเงินจริงๆมันก็ราบรื่นคล่องตัวเพราะยังกด เอ ที เอ็ม ได้แต่หน้าบึ้งเฉียดเครียดนะคะ อืม นะคะ ฝากกดติดตามเพจไพ่ตอบคำถาม byshi ด้วยนะคะ และการงานการเรียน การงานการเรียนต่อสู้ถึงจะชนะนะคะ เออ อ่า เพราะว่ามีคนชนะคนหนึ่ง ถ้าไม่ต่อสู้คือพ่ายแพ้เลยเด้อ อืม โอมี่ยี่สิบเอ็ดการเรียนแม่ การเรียนเล่นๆอยู่ เล่นๆอยู่ เล่นๆอยู่ ยกเยกอยู่ ไม่จริงจัง อืม ยังไม่ ยังไม่ดี ยังเล่นๆอยู่ ต่อเลย เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานมากเลย ฝากติดตามเพจด้วยเนาะ ชื่อเพจไพ่ตอบคำถาม byshi ปกติไลฟ์ในนั้นนะ นะ แต่ตอบสลับไปสลับกันมา เอา เอาทำไมไป ทำไมไลฟ์ที่เฟซ ทำไมไป ทำไมมันไม่ขึ้นล่ะ ฮะ พวกเธอ กี่นาทีแล้ว สามสิบนาทีหรือยังคะ สามสิบนาทีหรือยังคะ ถึงสามสิบนาทีแล้วยังเอ่ย ทำไมขึ้น story ได้หรอ อ๋อ มันไปขึ้นที่ story ได้หรอ แล้วสรุปตะกี้แชร์ไปไหน สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ อยู่กับไพ่ตอบคำถาม byshi มีอะไรนะคะ ถามไพ่ได้เลยนะคะ ดูส่วนตัวทักข้อความนะคะ ไลฟ์สดอาจจะไม่ทุกวันแล้ว เพราะว่าใช้พลังเยอะเหนื่อยค่ะ ไม่สามารถไลฟ์ทุกวันได้แล้ว แต่ว่าไม่มี ไม่มีการนัดว่ากี่โมงนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องกดติดตามเอานะคะ เพราะว่ารอจิตพร้อมกายพร้อม อารมณ์พร้อมเบิกบานถึงมาทันทีนะคะฝากติดตามเพจด้วยนะคะ ชื่อเพจไพ่ตอบคำถาม byshi นะคะ ปกติไลฟ์ในนี้ อัปเดตทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะ capture นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แคปไพ่ออราเคิล ไพ่ทาโร่ ไพ่พรหมญาณ ไพ่ญาณโลก และก็ไพ่ล่าสุดโชคดีมีสุขนะคะ เพจนี้แล้วชื่อกลุ่มกลุ่มนี้นะคะทุกคนเข้าได้เลยเนาะชื่อกลุ่มดูดวงเป็นกลุ่มของพี่ชิเองไว้สำหรับ ลูกดวงหมอดูตามหาหมอดูหมอดูตามหาลูกดวงอ่ะพี่ชิ เป็นแอดมินกลุ่มนี้แค่คนเดียวนะ โอเค ความรักลูกปัดค่ะความรักลูกปัดค่ะใบที่สามค่ะความรักลูกปัดค่ะฟ้าว ไม่ได้อ่ะ ผิดโดนเลิกกันนะคะด้วยสัญญา พลอยการงานใบที่สามคุณพลอยการงานจบแล้วนะคะเริ่มต้นใหม่ได้เลยเพชรอนาคตเรียนจบจะได้เรียนต่อแล้วจะได้ทำจะได้งานทำไหมอึดอัดโดนมัดอยู่ยังไงก็มีอะไรให้ทำอยู่แล้วเพราะว่าโดนมัดมันไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยอ่ะอืมโดนโดนทำตามทำตามเพราะว่ามันโดนมัดไปอยู่แล้วอ่ะ พลอยการงานยังไม่ตอบล่ะคะคุณพลอยการงานวันที่สาม อดทนนะคะการงานอยู่ในช่วงที่ต้องเรียกว่าอดทนเลยทีเดียวแต่แสงสว่างอยู่ข้างบนนะคะ อดทนไปก่อนหนึ่งสองสามเดือนนี้ เพชรอนาคตเรียนจบได้เรียนต่อไหมแล้วจะได้ทำงานไหมต่อไปแล้วเนาะกิฟการงานค่ะ กิฟการงานเจองานที่ถูกต้องถูกถูกใจแล้วก็เป็นงานที่ดีสำหรับคุณแล้วงานนี้นะคะถ้ายังไม่ได้ก็จะเจอนะ อันจะได้บรรจุข้าราชการรอบนี้ไหมครับกำลังวางแผนอยู่นะคะไปได้ดีนะคะได้นะคะเก๋การเงินค่ะเหนื่อยละพอละ การเงินแย่มากเลยอะท้อแท้เหนื่อยหน่ายนะหมด หมดพลังทั้งการเงินแล้วก็ อ่า โอ้โห เหนื่อยนะ อ่ะพอละเจ็บคอเวลาพูดเยอะอ่ะ เออพี่ชีพูดไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ สวัสดีทุกท่านค่ะใครไม่ทันรอรอบหน้าเลยนะคะวันนี้อาจจะมาไม่ถึงสามสิบนาทีเนาะ เนาะตะกี้ได้ดูไพ่ใหม่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตไปก่อนนะคะเพราะว่ามีมีคิวดูส่วนตัวให้ลูกค้านะคะไปแล้วนะคะกลับขอบพระคุณทุกทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็กราบขออภัยทุกทุกท่านด้วยถ้าพูดอะไรไปที่มันตรงเกินไปตามหน้าไพ่ก็อ่านตามหน้าไพ่จริงๆส่วนที่มองไม่ทันก็มองไม่ทันจริงๆเพราะว่าเราไม่ได้มีแอดมินนะคะใช้สมาธิเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสับไพ่อ่านคำถามวิเคราะห์ไพ่นะคะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆเนาะโอเคไหมนะฝากกดติดตามเพจไพ่ตอบคำถาม byshi ด้วยนะคะไลฟ์สดนะคะวันละรอบไม่มีการนัดเวลาจิตพร้อมกายพร้อมถึงมาแต่บางวันก็ไม่มาบอกก่อนนะคะเออนะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ